สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำดิจิตอลมัลติมิเตอร์นะครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้วัดก็มีดังนี้นะครับตัว C หรือแคปพัดลมนะครับ ฐาน ฟิวส์นะครับ แล้วก็อะแดปเตอร์โน้ตบุ๊ก ไปที่โหมดแรกเราจะไปวัดที่ C พัดลมหรือตัวเก็บประจุครับ ก็บิดมิเตอร์ไปที่ สัญลักษณ์ตัวเก็บประจุนะครับ หน่วยเป็นฟารัด เราก็จิ้มมิเตอร์เข้าไปที่ขั้วมัน ปึ๊บ ขึ้นมา 1.48 ไมโคร 47 ไมโครฟารัด ซึ่งตัว C ตัวนี้ค่ามัน 1.5 ไมโคร ก็ถือว่ายังใช้งานได้อยู่ครับ ต่อไปวัด ถ่านหรือวัดโวลต์นะครับ ปิดไปที่โหมดโวลต์นะครับ โหมดโวลต์นี่จะวัดได้ทั้ง AC และ DC นะครับเอาก้อนแรก ขั้วลบไปที่ลบบวกไปที่บวกครับ 1.49 โวลต์โอเค ยังใช้งานได้อยู่ ไม่เต็มเท่าไหร่ ก้อนที่ 2 อันนี้ 2A ได้กี่โวลต์ 0.38 อันนี้ถือว่าหมดเกลี้ยงใช้งานไม่ได้นะครับ วัดอะแดปเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับ มีไฟออกไหมเราจะตรวจสอบว่า ยังใช้งานได้ดีไหมเอ๊ะโน้ตบุ๊กไม่ติด เป็นที่อะแดปเตอร์หรือเปล่า จิ้มที่ขั้วมันดู 19 โวลต์ อันนี้ใช้งานได้ แล้วถ้าเราจะวัด AC ล่ะ ก็กดไปที่ปุ่มฟังก์ชันหนึ่งครั้งให้ขึ้นว่า AC นะครับ ใช้ปลั๊ก อะแดปเตอร์ตัวเดิมนะครับ ทดสอบ จิ้มเข้าไปเลยครับ ระวังขั้วมันด้วยนะครับ จิ้มเข้าไปปึ๊บขึ้นมา 232 โวลต์ อันนี้สาย AC นี้ก็ถือว่าใช้งานได้ ถอดออกมาระวังนะครับปึ๊บ ต่อไปวัดฟิวส์ วัดฟิวส์ว่าใช้งานได้หรือเปล่าให้บิดไปที่โหมดโอห์มนะครับ ขึ้นมาแล้วโหมดโอห์ม กดปุ่มฟังก์ชัน อันนี้จะเป็นวัดโอห์มแบบมีเสียงก็คือถ้ามันใช้งานได้มันจะร้องเสียงมีเสียงตืด ได้ยินเสียงไหมอันนี้ใช้งานได้ ใช้งานไม่ได้ใช้งานได้มีเสียงแล้วก็มีไฟสีเขียวขึ้นนะครับ นี่วัดอุณหภูมินะครับ ในกล่องจะมีแถมหัววัดอุณหภูมิมาให้นะครับ เราถอดสายวัดเดิมออก เสียบตัวสายวัดอุณหภูมิเข้าไป ปึ๊บ31 องศาเซลเซียส 88 องศาฟาเรนไฮต์นะครับ เดี๋ยวลองเป่านะเป่าให้มันร้อน ภูมิขึ้นมา35ครับ ปล่อยมือ อันนี้ก็คือการวัดอุณหภูมิครับ NCV Light ก็คือ โหมดวัดคลื่น สัญญาณไฟฟ้า ที่หัวมิเตอร์นะครับมันจะมีตัวคล้ายๆกับ หกเหลี่ยม ถ้าเราไปแตะที่สายไฟ มันก็จะลองเนี่ย ก็คือใช้วัดว่า สายไฟนี้มีไฟหรือเปล่า เวลาเราบิดไปใช้งานโหมดไหนนะครับมันก็จะขึ้น ไฟกระพริบนะครับให้เราเสียบ สายวัดที่ตัวที่ขึ้นสัญญาณไฟกระพริบนะครับตรงนี้ อยู่ที่ 2อันนี้นะครับเปลี่ยนมาวัดไมโครแอมป์ จะมาขึ้นอันนี้แทน อันนี้วัดมิลลิแอมก็อยู่ฝั่งนี้ วัดแอมป์อันนี้คือตัววัดกระแสสูง10แอมป์จะขึ้นมาตรงนี้แล้วมันก็จะมีการปิดอัตโนมัติได้ด้วยถ้าเราลืมปิดนะมันก็จะ auto off ไปเอง หรือถ้าเราปิดด้วยตัวเองก็กด off
โหมดไฟฉายการใช้งานก็ให้กดค้างที่รูปสัญลักษณ์หลอดไฟนะครับ1ครั้งก็จะเป็นการเปิด ความสว่างก็พอสมควรนะครับ ไม่ได้สว่างมาก กดค้างอีกครั้งหนึ่งเพื่อปิดครับ ตัวนี้นะครับ HABOTEST นะครับ HT118A นะครับ ราคาย่อมเยานะครับ ก็เหมาะสำหรับงานช่างงานซ่อมอุปกรณ์ภายในบ้านนะครับ